สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ
โตโน่ ภาคิน ตะโกนบอกเลขกลางพิธี หลังได้รับวัตถุมงคลจากพระครู สิบแปด ล้าน โตโน่ ภาคิน ตะโกนบอกเลขกลางพิธี หลังได้วัตถุมงคลจากพระครูไก่ที่เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเป็นเงิน สิบแปด ล้านบาท สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีสำหรับโครงการ One Man and the River หนึ่งคนไหว้หลายคนให้กับโตโน่ ภาคิน เพื่อหาเงินมอบให้กับโรงพยาบาลนครพนมของไทย และโรงพยาบาลแขวงคำม่วน สปป.ลาว เป็นระยะทางทั้งสิ้น สิบห้า กิโลเมตร โดยยอดบริจาคทะลุ หกสิบสาม ล้านไปแล้ว และเปิดให้รับบริจาคยาวๆ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีทางด้านพระครูพนมปรีชากร หรือพระครูไก่ได้มาทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือ และมอบวัตถุมงคลให้โตโน่ ภาคิน ก่อนการลงว่ายน้ำเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับงานที่จะเกิดขึ้น และหากใครจำได้กัน พระครูไก่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเป็นเงิน สิบแปด ล้านบาท โดยระหว่างช่วยที่ทางด้านโตโน่ ภาคินกำลังห่มผ้ารอบองค์พระธาตุพนม ได้มีทางด้านแฟนๆที่ไปยืนรอตะโกนถามว่าเลขวัตถุมงคลที่พระครูไก่มอบให้โตโน่เลขอะไร ทางด้านโตโน่ ภาคินตะโกนบอกเลข หนึ่งหนึ่งสาม กลางพิธี ซึ่งทำเอาทางด้านแฟนๆในงานแห่ซื้อลอตเตอรี่กันเพียบ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ